ข่าวด่วนครับทุกคน แม่บัวผันทังโส โดนผึ้งต่อยนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห ปากนี่บวมชนิดที่แบบนี้เลยครับ ด้านข้างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้เอาให้ทุกคนได้รับชมกันเลยครับทุกคน ซึ่งแม่บัวผันทังโสนะครับ ได้บอกกับทุกคนเอาไว้ว่าแมลงตอดปากข่อยเด้อ ข่อยไม่ได้ฉีดโบท็อกไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์นะครับ กว่าจะทำงานจบกว่าจะลำจบงานเนี่ยทรมานคักนะครับ เรียกได้ว่านะครับทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจแม่บัวผันกัน เยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่โดนผึ้งต่อยแบบว่าโอ้โหต่อยที่ไหนไม่ต่อยนะทุกคน มาต่อยที่ปากนี่สิครับทุกคนซึ่งต้องร้องเพลงแล้วก็โอ้ต้องยอมรับชื่นชมสปิริตแม่บัวผันจริงๆนะครับ ร้องเพลงแสดงคอนเสิร์ตจนจบครับ ทั้งที่ปากเนี่ยบวมแบบนี้เลยครับทุกคนนะตอนแรกนะทุกคนที่แม่บัวผันลงรูปเนี่ยหลายคนก็ไม่เชื่อนะครับว่าสรุปเอ๊ะโดนต่อยจริงๆหรือเปล่า หรือว่าแม่ไปจิ้มฟิลเลอร์มาหรือเปล่าทำให้ปากแบบเบิร์นๆสายฝออะไรแบบนี้นะครับ ที่สุดแล้วนะครับแม่บัวผันเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์แล้วนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยโดนผึ้งตอดปาก นะครับ <laughs> โอ้โหทุกคนคือต่อยบริเวณอื่นยังพอทนนะ อันนี้ต่อยปากซึ่งต้องบอกว่า คือปากเป็นเป็นบริเวณที่เนื้อเยื่อค่อนข้างที่จะบางนะครับ พอโดนต่อยแล้วเนี่ย แล้วก็ค่อนข้างที่จะบวมเร็วครับ ใครมีประสบการณ์ในเรื่องของการโดนผึ้งต่อยปากบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยครับทุกคน นะแล้วแล้วแม่บัวผันน่ะขอชื่นชมสปิริตจริงๆนะครับ คือแม่ร้องเพลงจนจบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพจแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยได้เขียนเอาไว้เลยนะครับ บอกว่าเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับหลายคนเห็นแล้วถึงกับถึงกับตกใจ เกิดอะไรขึ้นเมื่อหมอลำซิ่งบัวผันทังโสนะครับได้ออกมาโพสต์ปากบวมเป่งคล้ายไปฉีดฟิลเลอร์ นะครับแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ เจ้าตัวนั้นถูกผึ้งต่อยหลังเวที จนต้องเข้าโรงพยาบาลไปฉีดยาเป็นการด่วนนะครับ โดยแม่บัวผันเนี่ยได้ระบุว่าแมลงเนี่ยต่อยปากข่อยเด้อบ่แม่นฉีดโบท็อกซ์นะครับ กว่าจะลำจบงานเนี่ยโอ้โหทรมานมาก แต่ถึงแม้ว่างานนี้เจ้าตัวยังไม่ได้หายดีนะครับ แต่ก็แสดงสปิริตในการเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยตามปกติเลยนะครับทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจกำลังใจให้เป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะอ่ะก็ต้องระวังกันด้วยครับ เพราะว่าอ่านี่แหละครับทุกคนอาชีพหมอลำเนาะไปแสดงต่างที่นะครับ ไปแสดงต่างที่แล้วก็ คือเราไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างไงครับทุกคนเนี่ยโชคดีที่เป็นแค่ผึ้งนะ ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยอย่างเป็นต่อเป็นอะไรแบบนี้ครับทุกคนนะก็คงจะแบบอาจจะได้แบบ cancel งานไปเลยนะ นะครับ อาจจะได้ cancel งานไปเลยนะ เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็เป็นห่วงด้วยนะ แม่บัวผันจริงๆเอาจริงๆเป็นคนเฮฮาน่ารักนะครับทุกคนเฮฮาน่ารักแล้วอิมชอบชอบดูคลิปนะ ชอบดูคลิปแม่นะ แล้วแม่ก็เคยมาคอมเมนต์ข่าวช่องอิมอยู่นะ นะครับ เนาะซึ่งในในขณะนี้นะครับ เรียกได้ว่า ทางด้าน ตอนนี้ก็น่าจะมีมีเขาเรียกว่าอะไรมีความคืบหน้าเนาะก็คือเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าผึ้งต่อยเนี่ย เวลาโดนต่อยนะครับทุกคนแรกๆเลยมันจะบวมเปล่ง แต่สักระยะหนึ่งเนาะอุ้มอิ่มคิดว่าไม่น่าจะเกินวันนะ แต่ว่าถ้าใครแบบแพ้เยอะๆเนี่ย ก็อาจจะโดนแบบว่า คือหลายวันเลยอะคือบวมเปล่งหลายวัน แต่ว่าถ้าคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีสุขภาพดีไม่ไม่ไม่ทานแอลกอฮอล์หรือว่าไม่ไม่คือดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอออกกำลังกายอะไรแบบเนี้ยคือภูมิคุ้มกันค่อนข้างดีใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ลดบวมได้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมิมคิดว่านะครับ โรงพยาบาลเนี่ยน่าจะให้ยาลดบวมคุณแม่บัวผันนะ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าออกงานแทบจะทุกวันเลย นะครับ คุณแม่บัวผันทังโสเนี่ย นะครับ แล้วก็เป็นสาวอารมณ์ดีนะ แล้วก็ไม่ว่าจะเจอดราม่าไหนนะครับ ก็ผ่านมาได้หมดนะสำหรับคุณแม่บัวผันของเรา นะครับ ทุกคนแล้วก็อ่ะตอนนี้คือเรียกได้ว่าข่าวเนี่ยก็เอาไปเขียนกันชาวเน็ตนะครับ นึกว่าแต่งรูป บางคนก็บอกว่าแต่งรูปอันนี้คนลูกทุ่งเขียนเอาไว้นะครับ คิดว่าแม่บัวผันเนี่ยปากบวมในระหว่างการแสดงนะครับ เมื่อค่ำคืนก่อนที่บัวผันลำซิ่งชื่อดังโดนผึ้งต่อยนะครับ ทุกคนเรียกได้ว่าโอ้โห ถ่ายรูปลงโซเชียลนะครับ แฟนคลับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือให้กำลังใจเลยนะครับ แล้วก็มีแฟนคลับไม่น้อยนะมองเป็นเรื่องฮาเพราะคุณแม่บัวผันเนี่ยแต่งรูปดูตลกหรือเปล่า อันนี้เรามองว่าไม่ผิดนะ คนที่มองว่าเป็นเรื่องฮาเพราะว่าคือตอนนี้คือแอปเนี่ยมันทำได้ถึงขนาดนี้ไง นะครับทุกคนแอปพลิเคชันเนี่ย นะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อวานนี้เป็นเป็นทางด้านพี่ เค โอ เค เนาะ Entertainment เนี่ยนะครับเล่นงานคอนเสิร์ตนวนครเสร็จ โทรมาฟ้องบัวผันทังโสต้องเข้าโรงพยาบาลโดนแมลงกัดปากนะครับแมลงตัวไหนเนาะเดี๋ยวพี่จัดการให้อันนี้พี่ เค โอ เค นะครับอ่าได้เป็นคนแบบว่า วิดีโอคอลมาหาพี่บัวผันเนาะ นะครับก็ นะเป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้ นะครับ เนาะซึ่งต้องบอกว่ามีงานต่อเนื่องเลยนะครับพี่บัวผันเนี่ยน่ารักมากนะครับแล้วก็นะ นี่แหละครับทุกคนต้องดูแลเป็นพิเศษเลยอ่ะสำหรับศิลปินหมอลำคือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนาะไม่ว่าไม่รู้เราไม่รู้จริงๆว่าสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยมันมีอะไรต่อมีอะไรบ้างเห็นไหมครับอย่างบางทีศิลปินเนี่ยไปแสดงที่มุมตามวัดอะไรแบบนี้ครับทุกคนตามโรงเรียนนะครับพื้นที่กว้างๆแล้วก็คือในอาคารนี้แหละ นะครับในอาคารนี้แหละที่ ที่แบบน่ากลัวมาก อย่างในโรงเรียนในอะไรเงี้ยจะชอบมีเนาะ มีผึ้งมีต่อที่แบบว่าเขาเป็นสถานที่ที่แบบ ส่วนมากเลยคนไม่กล้าไปรบกวน แต่ทีเนี้ยพอมีเสียงดนตรี มีเสียง ลำโพงอะไรที่มันดังเนี่ยครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะทำให้รังเขาแตกได้เนี่ย อย่างอย่างพี่บัวผันเนี่ยก็เจอแบบน่าจะแพ้หนักอยู่นะครับ น่าจะแพ้หนักเลยเด้อคุณแม่ก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้นะครับ นะครับเนาะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิดนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด <laughs> คือซึ่งเมื่อคืนนี้อุ้มอิ่มได้ดูอยู่ตอนที่คุณแม่บัวผันลงเนี่ยคืออุ้มอิ่มได้ดูนะแล้วก็เราเนี่ยมีความรู้สึกว่านึกว่าคุณแม่เนี่ย เขาแต่งรูปเอาจริงๆเพราะว่าตอนนี้มันมีแอปใช่ไหมครับทุกคนมันมีแอปที่สามารถแบบว่าแต่งรูปได้ถึงขนาดนี้ไง อ่าเพราะว่าคุณแล้วคุณแม่เขาเป็นแบบคนแบบสายฮาด้วยสายเฮฮาแบบเนี้ยนะใครก็จะคิดว่าโดนต่อยจริงๆใช่ไหมครับทุกคนเนาะ ตอนนี้มิมก็ดูข่าวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คุยกับท่านผู้ชมไปด้วยนะ นะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณแม่บัวผันแล้วก็ศิลปินทุกคนนะครับก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วย นะครับสถานที่ต่างๆก็ต้อง รู้มันมันมันเขาเรียกว่าอะไรคาดเดายากทุกคน นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ท้ายคลิปเดี๋ยวจะเอารูปของคุณแม่บัวผันเนี่ยมาฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะว่าจะบวมเป่งขนาดไหนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิ่มข่าวกระแสครับ